เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโลสวัสดีครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนเทคนิคครับคุณครูในเรื่องของการ สร้าง E-book นะครับที่เป็นรูปแบบของออนไลน์นะครับ ซึ่งใช้เว็บไซต์ของ AnyFlip นะครับ ซึ่งให้ใช้ฟรีนะครับคุณครูเราสามารถสร้างเป็น ชั้นหนังสือได้นะครับในชั้นหนังสือนี้เราสามารถเปลี่ยน รูปแบบได้นะครับคุณครู เปลี่ยนสีได้นะครับเปลี่ยนสีชั้นหนังสือได้ได้ตามใจชอบเลยนะครับ เมื่อผู้บริการนะครับสามารถที่จะเข้าไปดู เว็บไซต์ของเรานะครับที่เป็น E-book ก็สามารถเปลี่ยนชั้นหนังสือได้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของหนังสือกันนะครับ ในหนังสือนี้นะครับเราสามารถใส่เป็นหนังสือเรียนก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นเอกสารทางวิชาการ นะครับหรือว่าเป็นสื่อการสอนนะครับ หรือว่าเป็นใบความรู้ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนหนึ่งเล่มนะครับ อันนี้เป็นหนังสือ E-book นะครับที่ทำจากโปรแกรม PowerPoint นะครับเราก็ทำเป็น PowerPoint เสร็จแล้วแล้วก็เซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับแล้วก็อัพขึ้น E-book ของเรานะครับในการคลิกเข้าดูหนังสือนะครับที่เป็น E-book เราก็สามารถใช้เมาส์นะครับคลิก เปิดได้เลยนะครับแล้วก็เปิดวิวได้เลยนะครับ อันนี้เป็นรายวิชา ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับคุณครู เราก็สามารถที่จะสอนนะครับนักเรียนผ่าน E-book ได้เลยนะครับซึ่งเป็นรูปแบบของออนไลน์ผู้เรียนก็สามารถที่เข้าดูได้ นะครับนะ ก็เป็นลักษณะของ PowerPoint นะครับที่เปิดในโปรแกรม E-book นะครับก็จะเหมือนกับคล้ายๆหนังสือเล่มหนึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะสอนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เปิด PowerPoint ได้นะครับประมาณนี้นะครับ มาดูอีกเล่มหนึ่งครับอันนี้เป็นแผนปฏิบัติการ นะครับ เราก็สามารถทำเป็น E-book ได้นะครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วแล้วก็รวมไฟล์นะครับเป็นไฟล์เดียวกัน แล้วก็แปลงเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อ่าเราก็อัพขึ้นนะครับที่เป็นเว็บไซต์ของ E-book นะครับ AnyFlip นะครับ แล้วก็สามารถที่ทำเป็น E-book ได้นะครับอ่าอันนี้เป็นเอกสารทางวิชาการนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ไม่ยากนะครับในส่วนของขั้นตอนในการทำนะครับ เรามาชมขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องเตรียมไฟล์ไว้ก่อนครับคุณครู อ่าเตรียมไฟล์เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ผมเซฟบันทึกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วนะครับ ถ้าเรามีไฟล์ ที่เป็น PowerPoint นะครับเราก็สามารถที่จะเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ รอไว้เลยครับก็ไปที่ไฟล์ เสร็จแล้วก็มาที่บันทึกเป็นครับ จากนั้นเรามาเลือกที่เรียกดูครับ จากนั้นเราเปลี่ยนนะครับเป็นบันทึก เป็น ไฟล์ พี ดี เอฟ ตัวนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ทำการบันทึกเลยนะครับ เราก็รอสักครู่นะครับ รอให้โปรแกรมแปลงไฟล์นะครับจากไฟล์ PowerPoint เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ อ่าหลังจากที่แปลงไฟล์เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เรานะครับ เราก็สามารถที่จะนำไฟล์นี้นะครับไปใช้งานได้เลยนะครับนะ อ่าทีนี้มาดูขั้นตอนในการทำ E-book กันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับคุณครูให้เรามาที่ Google นะครับ ไปที่ Account ของเราได้เลยนะครับ เข้าที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า AnyFlip นะครับนะ AnyFlip เสร็จแล้วเรามาคลิกลิงก์แรกเลยครับ อ่า จากนั้นนะครับมันจะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ AnyFlip อ่าเราก็มาคลิกเลือก ตอนนี้ผมล็อกอินมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะล็อกเอาท์ไปก่อนนะครับ อ่าในการเข้าสู่ระบบนะครับอ่าสำหรับคุณครูที่ยังไม่ได้ล็อกอินหรือว่ายังไม่ทำการสมัครนะครับ เราก็มาที่ Sign up นะครับ เสร็จแล้วให้เรากรอกอีเมลนะครับ แล้วก็กรอก password แล้วก็กรอก password เพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเลือก Sign up นะครับ นะสำหรับคุณครูที่มีอีเมลแล้วนะครับทำการสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเลือกที่ Sign in นะครับ เราก็ใส่อีเมลเข้าไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็ใส่ password นะครับที่เราสมัครไปนะครับ แล้วก็ล็อกอินครับ อ่าหลังจากที่ล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็น อ่าพื้นที่ในการทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะลบข้อมูลในส่วนนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะสร้างใหม่ให้ดูนะครับ ครับ ตอนนี้ผมได้ทำการลบข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับคุณครูให้เรามาเพิ่ม อ่าเพิ่ม MyFlip ขึ้นมานะครับ เป็นอัลบั้มขึ้นมา อ่าประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเรามาเลือกที่ New Folder ครับ จากนั้นมาตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อ อ่าผมจะตั้งเป็นงาน พื้นฐาน นะครับ แล้วก็ create ครับ ถามว่าทำไมต้องตั้งชื่อโฟลเดอร์นะครับ เราสามารถตั้งรายการหนังสือได้นะครับ อย่างเช่น รายการหนังสือที่เป็นหมวดหมู่นี้นะครับ เป็นหมวดหมู่ของงานพื้นฐานนะครับ รายการหนังสือที่เป็นงานการศึกษาต่อเนื่องนะครับ งานพื้นฐาน ตั้งชื่ออีกครับ เป็นงานต่อเนื่อง งานต่อเนื่อง แล้วก็เขียนเลยครับ งานการศึกษาตามอัธยาศัย นะครับ เมื่อเราตั้งหมวดหมู่เสร็จแล้วนะครับนะ มีงานแผนนะครับคุณครูมีงานแผน งานการศึกษาต่อเนื่อง งานการศึกษาตามอัธยาศัย มีงานพื้นฐานด้วยนะครับ ต่อไปเราจะใส่หนังสือนะครับที่เป็น E-book นะครับนะ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาเลือกอย่างเช่น ผมจะอัพงานในส่วนของงานพื้นฐานก่อนอผมก็มาเลือกในส่วนของ add new book นะครับคลิกมาเลยครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกในส่วนของในการอัพไฟล์นะครับ มันจะมีอัพด้วยกัน สอง แบบ หนึ่ง สามารถอัพในส่วนของที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้ หรือว่าอัพในส่วนของไฟล์ที่เป็นไฟล์ PowerPoint ได้นะครับ มีด้วยกัน สอง ไฟล์ เดี๋ยวผมจะเลือกอัพในส่วนของไฟล์ พี ดี เอฟ ก่อนนะครับ ก็คลิกมาเลยครับ Upload your พี ดี เอฟ เสร็จแล้วเราก็ไปหาไฟล์ พี ดี เอฟ ของเรา นะครับ ผมจะอัพไฟล์นี้แล้วกัน เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ซึ่งเป็น PowerPoint เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงก็คลิก Open เลยครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ จนกระทั่งตัวเลขวิ่งถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการอัปโหลด ในการอัปโหลดจะใช้เวลา มากน้อยเพียงใดนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดไฟล์ของเรานะครับ ถ้าไฟล์เราขนาดใหญ่ มันก็อาจจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับในระหว่างที่รอในการอัปโหลดนะครับ คุณครูสามารถที่จะไปดูเมนูอื่นได้อย่างเช่นเทมเพลตครับ เราก็สามารถที่จะคลิก เลือกเทมเพลตเราได้เลยนะครับ มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย เห็นไหมครับ เราสามารถคลิกเลือกได้เลยนะครับนะ ก็มีตัวอย่างให้เยอะแยะมากมายนะครับ เลือกได้ตามใจชอบ อว่าเทมเพลตตัวไหนจะเหมาะกับหนังสือเรียนของเรานะครับ หลังจากที่อัพเสร็จแล้วนะครับคุณครู เราสามารถคลิก เห็นไหมครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง คลิกเลือกดูได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นการเปิดหน้าประมาณนี้นะครับนะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเทมเพลตนะครับ เราก็มาคลิกเลือกได้เลย คลิกปั๊บ เสร็จแล้วเรามาก็มาเลือกในส่วนของ Apply Change นะครับ คลิกปั๊บ ก็จะทำการเปลี่ยน พื้นหลังให้เรานะครับนะที่เป็นรูปปกหนังสือให้เรา นะครับ เห็นไหมครับ หลังจากที่เราพอใจแล้วนะครับ พอใจแล้วเราก็กด Save and Close นะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้แล้วหนังสือหนึ่งเล่ม นะครับ ก็เล่มต่อไปนะครับ ผมจะมาในส่วนของงานแผนดู งานแผนก็เหมือนเดิมครับ Add new book อ่าเราก็มาเลือก Upload your พี ดี เอฟ เหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกไฟล์ที่เราต้องการอัปโหลด อ่าผมเลือกเป็นงานแผนปฏิบัติการนะครับ ก็คลิก Open นะครับ เป็นเอกสารทางวิชาการ เราก็สามารถทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับแล้วอัพขึ้น E-book ได้นะครับนะ ก็ในระหว่างที่รอเราก็สามารถที่จะมาดูในส่วนของ เทมเพลตได้ นะครับ เลือกเทมเพลต ให้เหมาะกับงานของเรานะครับ ที่เราอัพขึ้น อันนี้เป็นแผนปฏิบัติการ นะครับ นะ เราสามารถเลือกเทมเพลตได้ตามใจชอบนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าแผนปฏิบัติการนะครับ มีประมาณร้อยกว่าหน้านะครับ อาจจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับอ่าตอนนี้อัพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ แล้วก็มาทดสอบดูครับอ่าเห็นไหมครับ ก็จะเป็นหน้าประมาณนี้นะอ่าสามารถที่เปิดดูได้เลยนะครับ ถ้าเราพอใจเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาคลิกที่ Save and Close นะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ได้หนังสือแล้วด้วยกันสองเล่มนะครับนะมีงานแผนใช่ไหมกับงานพื้นฐานนะครับที่อัพขึ้นแล้วนะครับอ่ามาดูงานการศึกษาต่อเนื่องดูครับอ่าผมจะอัพขึ้นนะครับอีกหนึ่งเรื่องอ่าซึ่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เหมือนกันอ่าเป็นในส่วนของหนังสือพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์แล้วกันครับ เสร็จแล้วก็คลิก Open ได้เลย แล้วก็รอนะครับ รอให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการอัปโหลด ในระหว่างที่รอแล้วก็มาเลือกเทมเพลตได้นะครับนะเลือกได้ตามใจชอบนะครับ ว่างานไหนจะเหมาะกับงานของเราอ่าผมจะเลือกเทมเพลตนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกแล้วก็คลิก Apply ด้วยนะครับ Apply Change ด้วยอ่าประมาณนี้นะ เมื่อเราพอใจเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาคลิก Save and Close อ่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดูงานการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ ถ้าเราต้องการอัพขึ้นอีกก็เหมือนเดิมนะครับ Add New Book เหมือนเดิม เสร็จแล้วก็มาอัปโหลดเหมือนเดิมครับ ก็ไม่ยากนะครับในส่วนของการอัปโหลดนะครับเลือกเป็นหนังสือที่เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ Open อ่าแล้วก็รอนะครับอ่าหนังสือเล่มสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับ เป็นหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสอง หน้านะครับ ค่อนข้างเยอะเนาะ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาคลิกที่ Save and Close เลยครับ ตอนนี้เราอัปโหลดขึ้นหมวดหมู่หนังสือเสร็จแล้วนะครับนะมีด้วยกัน สี่ หมวดหมู่นะครับ มีงานแผน งานพื้นฐานนะครับ งานต่อเนื่อง แล้วก็งานการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ มีหนังสือครบทุกหมวดหมู่นะครับต่อไปนะครับ เราจะสร้างชั้นหนังสือนะครับที่เป็น bookcase นะครับผมก็เลือกที่ My Bookcase นะครับ ผมก็เลือกในส่วนของเครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับเป็นการสร้าง new bookcase นะครับตั้งชื่อนะครับ ชื่อหนังสือนะครับผมจะตั้งเป็น e-book แล้วกัน e-book e-book ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็มาเลือกในส่วนของ รายการนะครับที่เป็นหมวดหมู่ ก็เลือกเป็น select all เพื่อที่จะให้โชว์หนังสือขึ้นมานะครับ ที่เราโพสต์ไปนะนะครับ ถ้าเรามีการอัปโหลดปั๊บ รายการหนังสือก็จะขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เลือก select all นะครับ ก็จะมีชั้นหนังสือประมาณนี้นะนะครับ แล้วก็เลือก create ครับอ่าเรียบร้อยนะครับ เราลองทดสอบดูนะครับ ทดสอบดูอ่าเราก็มาเลือกตัวนี้ได้เลยครับอ่าที่เป็นลิงก์นี้นะอ่าเห็นไหมครับ ก็จะมีชั้นวางหนังสือให้เราโดยอัตโนมัติเลย เห็นไหมครับอ่ามีชั้นหนังสือให้เราโดยอัตโนมัติเลย ลองคลิกดูครับ ทดสอบดู อันนี้เป็นหนังสืออ่าเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมครับ ก็คลิกวิวอ่าเห็นไหมครับ ก็จะลิงก์ไปที่หนังสือเรียนของเราที่เป็น E-book นะครับ เราก็สามารถเปิดที่จะสอนผู้เรียนได้ หรือว่าจะส่งลิงก์นี้ให้นักเรียนนักศึกษาเราไปศึกษาเรียนรู้ก่อนก็ได้นะครับ เห็นไหมครับเมื่อต้องการออกก็คลิกตัวนี้แหละครับ ปิดกากบาทออกนะครับนะมาดูวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยดู หนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับก็คลิกนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับทำจาก PowerPoint นะครับ แล้วก็ทำเสร็จแล้ว แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นะครับ ก็สามารถอัปโหลดขึ้นได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับ ทีนี้นะครับ เราสามารถที่จะมาดูในส่วนของ edit ได้นะครับ edit ได้ เราสามารถที่จะแก้ไขข้อมูลนะครับ อย่างเช่นถ้าเราต้องการที่จะสลับออยากให้หน้านี้ขึ้นก่อน เราสามารถคลิกเลื่อนสลับได้ หรือว่าให้เรียงตามระยะเวลาได้นะครับ ที่เป็น time นะครับ อันไหนอัพขึ้นก่อน ก็จะเรียงระยะเวลาให้นะครับ เราสามารถคลิกแล้วก็เคลื่อนย้ายได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเซฟด้วยนะครับอ่าแล้วก็ yes นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราสามารถที่จะแก้ไขข้อมูลได้นะครับ มาที่ edit setting อ่าถ้าเราต้องการแก้ไขข้อมูลนะครับด้านต้องการเปลี่ยนสีนะครับในการอัปโหลดขึ้นอ่าอย่าลืมมาติ๊กในส่วนของ show category ด้วยนะครับอ่าอย่าแล้วก็มาคลิกที่ save ครับอ่าลองดูอีกครั้งหนึ่งครับอ่ามันก็จะมีชื่อมาให้ใช่ไหมครับอ่าถ้าเราเลือกเป็น show category แล้ว มันก็จะมีชื่อหมวดหมู่ให้นะครับ อย่างเช่นงานแผน เห็นไหมครับ ก็จะมีหนังสือแค่หนึ่งเล่มอ่างานพื้นฐานหนังสือหนึ่งเล่ม งานต่อเนื่องเห็นไหมครับ งานการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ ถ้าเราคลิก all เลือก all ก็จะมีรายการหนังสือทั้งหมดเลย นะครับ ก็ไม่ยากนะครับคุณครูในส่วนของการทำ E-book นะครับที่เป็นรูปแบบของออนไลน์ เราสามารถนำใบความรู้นะครับหรือว่าหนังสือเรียนของเรา หรือว่าอาจจะเป็นเอกสารประกอบการสอนนะครับ เราสามารถอัพขึ้น E-book นะครับเพื่อให้ผู้เรียนนั้นมาศึกษาเรียนรู้ ย้อนหลังได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็หวังเพียงยิ่งว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับคุณครูทุกคนนะครับ ก็ฝากคุณครูกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เมื่อยทำไม